สวัสดีครับ ชาว Beatboxer ทุกๆ คนนะครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับงาน K-Battle ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาประกาศนะฮะกำหนดการคร่าวๆ และก็รายละเอียดกฎกติกาของการแข่ง BEATBOX นะครับ การแข่ง BEATBOX นะครับจะเริ่มขึ้นในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะฮะที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับ วันแข่งขันเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมาลงทะเบียนกันก่อน ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนได้ ตอนนี้มีเปิดรับสมัครแล้ว อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลงสมัครกันเข้ามา เพราะว่าใครที่มายืนยันตัวตนเนี่ยก็จะได้รับป้ายนะครับที่ระลึกสวยๆไว้เลยนะครับ ส่วนใครที่จะมา walk in หน้างานเราก็ยังเปิดรับสมัครอยู่เช่นเดียวกัน แต่นะฮะไม่ confirm ว่าเพื่อนๆจะได้บัตรสวยๆเหมือนกับเพื่อนที่ลงทะเบียนทางออนไลน์นะฮะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆเตรียมตัวนะฮะสมัครใครที่ชัวร์แล้วสมัครกันเข้ามาเลยนะฮะอย่ารีรอนะครับ ก็จะสิ้นสุดนะฮะหมดเขตวันรับสมัครคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะฮะเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาที ก็สมัครกันเข้ามานะครับ กลับมาสู่วันงานนะครับ เรานะฮะจะเริ่มลงทะเบียนนะครับ ใครที่มาถึงแล้วนะฮะเริ่มลงทะเบียนที่ Area หนึ่ง เวลาบ่ายโมงตรงเป็นต้นไป ย้ำนะครับที่ Area หนึ่ง เวลาบ่ายโมงตรงเป็นต้นไป ใครที่ เอ๊ะ Area หนึ่ง อยู่ที่ไหน ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่เพจ K-Battle นะครับ แล้วก็เข้าไปดูนะฮะรายละเอียดของแผนผังการจัดงานว่า stage ไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ บูธไหนอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆหาคำว่า Area หนึ่ง ที่มีคำว่า Register อยู่ ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลงทะเบียน ลงทะเบียนยืนยันตัวตนด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเราก็จะสู่เข้าสู่รอบการแข่งขันคัดเลือกนะครับ หรือรอบ Elimination นั่นเองนะฮะ โดยเราจะ move ไปที่ Stage D นะฮะ การแข่งขันนะฮะ จะเริ่มขึ้นตอนบ่ายโมง อ่า บ่ายสามนะฮะ คร่าวๆนะครับ บ่ายสาม เดี๋ยวตรงนั้นเนี่ยอาจจะดูจำนวนคนอีกทีว่าผู้เข้าสมัครมาเยอะมาน้อยขนาดไหนนะครับ อ่า ก็อาจจะบวกลบนิดๆหน่อยๆ แต่เริ่มประมาณบ่ายสาม รอบที่เราจะแข่งขันคือ Elimination ก็คือการแข่งขันแบบ Perform เดี่ยว คนละ สอง นาทีครึ่งนะครับ ปีนี้จะแตกต่างจากปีที่ผ่านๆมานะ เพราะว่า Elimination ของปีที่ผ่านๆมาในงาน K-Battle เนี่ยจะใช้เวลาแค่ สอง นาทีเท่านั้น แต่ว่าเราไม่เจอกันมาหลายปีมากๆครับเพื่อนๆ ปีนี้ก็อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนี่ยได้โชว์ skill นะฮะ แล้วก็ทักษะความสามารถที่โอ้โหหายกันไปอย่างยาวนานนะ มาโชว์กันให้เต็มที่เลย สอง นาทีครึ่งนี้ ก็ขอให้เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับ หลังจากที่เราคัดเลือกอารอบ Elimination เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะคัดเหลือ สิบหก คนที่จะเข้าไปสู่รอบ Battle Face to Face นะครับ โดยเราก็ยังคงยึดกติกาเดิมของเราอยู่ แล้วก็เป็นกติกาสากล นั่นก็คือ Battle กันคนละ หนึ่ง นาทีครึ่ง สอง ราว หนึ่ง นาทีครึ่ง สอง ราวนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกับปีที่ผ่านๆมาอยู่แล้วนะฮะ และเราจะใช้กติกา Battle นี้ตั้งแต่รอบ สิบหก คนจนไปถึงรอบ Final นะครับ สิบหก สิบหก อ่ะ สิบหก รอบ สิบหก คน รอบ แปด คน รอบ สี่ คนจนถึงรอบ Final เนี่ย เราก็จะใช้กติกา อ่า หนึ่ง นาทีครึ่ง สอง ราวนี้ในการคัดกันไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้อยากจะขอความร่วมมือนะฮะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนชาว Beatboxer ถ้าใครไม่ได้รีบกลับก็อยากจะให้อยู่พักผ่อนกันก่อน อยู่กันจนถึงวันอาทิตย์นะครับ เพราะว่าเราแข่งเสร็จแล้ว แข่งเสร็จแล้วก็จริง แต่เราจะยังไม่ประกาศผล เราจะมาประกาศในวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง ธันวาคม ร่วมกันกับเพื่อนๆ นะฮะ ทุกๆ element ต่างๆ บนเวทีใหญ่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้มีธุระจริงๆ ใครที่ไม่ได้รีบกลับจริงๆ ก็ขออยากให้อยู่ต่อจนถึงวันอาทิตย์นะครับ มาอยู่ร่วมลุ้นนะฮะ แล้วก็เชียร์เพื่อนๆไปด้วยกัน แล้วก็มาแสดงพลังนะฮะ ชาว Beatboxer นะครับ Day of Unity ว่าเรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากน้อยขนาดไหน น่าจะมากนะ ไม่น้อยหรอกนะ ใช่ไหมทุกคน เอาล่ะนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ งานเริ่มจริงๆเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบเก้า อ่า สามสิบ และก็หนึ่ง แต่การแข่งขัน Beatbox เริ่มจริงๆ คือวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน โดยลงทะเบียนเวลาบ่ายโมงตรงเป็นต้นไปที่ Area หนึ่ง และเริ่มแข่งขันนะฮะ ตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงเป็นต้นไปคร่าวๆนะครับ นี้ก็ใครที่ไม่ได้ลงสมัครก็ลงสมัครได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่มีเพื่อนอยู่รอบข้างก็ยังไงอย่าลืมแชร์ลิงก์นี้นะฮะ แล้วก็บอกต่อเพื่อนๆนะครับว่ากำหนดการและก็กติกาคร่าวๆเป็นยังไงบ้างนะครับ เชื่อว่าทุกคนน่าจะไปพร้อมกันที่จะเจอนะ วันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายนไม่ได้เจอกันนานมาก คิดถึงทุกๆคนนะครับ เอาล่ะ ก็คิดว่าในคลิปนี้ก็น่าจะบอกทุกๆอย่างได้ครบถ้วนเรียบร้อยสมบูรณ์แล้ว ใครที่มีคำถามก็สามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดมีคำถามไหนที่สามารถตอบได้เลยนะตอนนั้นก็เดี๋ยวแอดมินก็จะตอบไปนะครับ หรือตัวผมก็จะตอบไปหรือทีมงานก็จะตอบไป ก็ยังไงก็เจอกันนะครับ ที่งาน K-Battle ปี สองพันยี่สิบสี่ ชาว Beatboxer ทุกคน เจอกันครับ